สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่ Pick A Deck นะ ในหัวข้อที่ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ การอ่านเป็น General reading นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างพลังงานสลับกันบ้างยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ วันนี้มีให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองแรกเป็น Orange Arcade นะคะ กองที่สองเป็น Black Tourmaline นะคะ กองที่สามเป็น Sodalite นะคะ เพื่อนๆก็นะคะตั้งจิตนะ ให้แข็งแรงนะคะ เราก็เลือกกันสักกองหนึ่งเนาะ ดูกันขำๆสนุกๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะโอเค ถ้าเลือกกันได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกันที่กองแรก Orange Arcade นะจ๊ะ ใครคือคนที่ใช่สำหรับกองแรก Orange Arcade เนาะ ใบแรก Knight of Cups อ่ะ Knight of Pentacles Two of Swords ค่ะ Six of Cups ค่ะ Ten of Swords นะคะ Page of Cups นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ Knight of Cups นะคะ Eight of Cups ค่ะ The Hierophant นะคะ ตบด้วย Three of Swords นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ คุณอา คุณอาจจะได้ไปมีโอกาสได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็เริ่มต้นความรู้สึกดีๆกัน ได้พูดคุย ได้อะไรต่างๆกันนะเนาะ เรียนรู้ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ปิงปังกัน ช่วงเป็นช่วงระยะเริ่มแรกเนอะที่ผ่านมาได้คุยได้ศึกษากัน แต่ดูแล้วมันยังมีความที่ยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย อาจจะยังไม่ได้คอมเมนต์อะไรกันขนาดนั้นเนาะ เออ ทีนี้ ทีนี้ปัจจุบันมันเหมือนว่า เอ๊ะ ตัวคุณหรือเปล่า ที่อยากจะได้ความหนักแน่นมั่นคง อยากจะไถ่ถามว่า เอ๊ะ ฉันจะเอายังไงกับคุณดี ความสัมพันธ์นี้เธอจะเอายังไงกับฉัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมีการพูดจาอะไรที่ไม่ค่อยดีต่อใจกันสักเท่าไหร่ กลายเป็นไปทะเลาะกัน ทะเลาะกันทีนี้ โอ้โห ฟาดเลยจ้ะแม่นะคะ เธอฟาดไป ฉันก็ฟาดกลับอะไรแบบเนี้ยนะคะ จนทำให้มีการหยุดความสัมพันธ์กันไป อืม ตอนนี้น่าจะมีการบล็อก มีการแบบว่าอาจจะพักการพูดคุยกันแล้วนะ ตัวคุณเองก็ได้แต่ส่องเฉยๆนิ่งๆ ตัวเขาเองก็แบบว่าเหมือนขาดหายขาดการติดต่อไปเลยอะเนาะ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยนะคะ แล้วตัวเขาเองดูเขาก็แบบเจ็บมากเลยเนาะ ทะเลาะมาก หนักมากอะไรเงี้ย อืม นะ ด้วยความที่เหมือนพอจะถามถึง step ต่อไปหรือว่า เอออยากจะพูดคุยถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์กันมากขึ้น มันดันคุยกันไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความใช้อารมณ์ต่างๆของคุณนะเนาะ emotional เยอะว่างั้นนะคะ อนาคตนะคะ ดูแล้วนะคะ อืม น่าจะมีการได้วนกลับมาคุยกันแหละนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะ ได้กลับเข้ามา มอบของมีค่า ขอโอกาสซึ่งกันและกัน ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ โอ้ ดูแล้วอาจจะเป็นการกระทำของที่เริ่มจากตัวคุณได้ซ้ำเนาะที่เข้าไปพูดคุย แต่ดูแล้วนะคะ การคุยในครั้งนี้นะคะ อ่า หมายถึงในอนาคตเนาะ เอ่อ ไม่เกินสามเดือนนี้หลังจากวันที่คุณเข้ามาดูนะจ๊ะ อืม การพูดคุยเนี้ย ถ้ามัน ถ้ามันผ่านตัวกลางเนี่ยก็จะดีมากเลยนะ เพื่อนฝูงนะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่เราเคารพนับถือพ่อแม่เขาพ่อแม่เราหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าชวนกันไปทำบุญอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันมี ให้มันมี อ่า กิจกรรม ขั้นกลางระหว่างเราไว้หน่อยอะไรแบบนี้ เออ เหมือนเจตนาดีอ่ะ แล้วมันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณทั้งคู่ยังมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันพัฒนากันไปเป็นคู่แท้ได้นะ เพียงแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่ามันยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะ มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ อาจจะต้องมีการปรับจูนกันในเรื่องของคำพูดคำจาอารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ อืม อย่าให้มันค้างค้างนะ เพราะดูแล้วจริงๆอ่ะคุณและเขาอ่ะเป็นคนที่มีความ มีความรัก มีความเข้าอกเข้าใจกันในระดับหนึ่งแหละนะคะ มีความผูกพันให้กันด้วย เพียงแต่ว่าคำพูดคำจาของคุณและเขาเนี่ย ฝ่ายหนึ่งก็ขี้น้อยใจ ฝ่ายหนึ่งก็แบบประชดประชันเก่ง มันก็จะเป็นปัญหาที่สะสมกันไป แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาอีกได้ในอนาคตนะคะ ยังไงอ่ะก็ ช่วย สงวนท่าที สงบปากสงบคำ เก็บคำพูดคำจาที่ร้ายๆไว้ข้างในบ้างนะจ๊ะ ไม่ต้องพูดออกมาหมดนะจ๊ะ สำหรับกอง Orange Arcade นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้ซื้อไพ่มาใหม่นะจ๊ะ เพิ่งได้รับมาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ Moonology นะคะ Oracle Card นี่ เก๋ไหมเก๋ไหมเออ สวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะให้คำแนะนำว่าอย่างไรนะคะ Take time to breathe out นะคะ อืม ในภาพเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพระจันทร์นะคะ ที่ ที่เอ่อ กำลังจะ เหมือนผ่านพ้นช่วงฟูลมูนมาแล้วอะเนาะ เออ แล้วก็กำลังจะแบบว่า คืออย่างนี้ มันเหมือนแบบว่าสิ่งที่ผ่านมา มันผ่านจุดช่วงพีคของทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ มันเคยสดใส มันเคยมีอะไรดีๆร่วมกันเนี่ย ตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีเงามืดเข้ามาปกปกคลุมพระจันทร์อันนี้อยู่บ้างนะคะ ดวงนี้อยู่บ้าง แต่มันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์ในสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตเนี่ยเข้ามาปรับใช้เรียนรู้กัน แล้วก็ได้รู้ว่าจริง จริงๆแล้วอ่ะต่างคนต่างแบบเคยมีความสุขร่วมกันมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอนาคตเนี่ยไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้รู้จักที่จะ breathe out คือคุณกั้นลมหายใจไว้นานเกินไปหรือเปล่า ปล่อยมันออกมาบ้างนะคะ ปลดปล่อยคออ่ะปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในร่างกายของเราให้มันออกมา release สิ่งที่เป็นสิ่ง negative ในร่างกายในความคิดของเราออกมาซะนะคะ มันก็จะทำให้คุณคุณเนี่ยกับเขาเนี่ยกับคนที่คุณรักเนี่ยได้มีช่วงเวลาที่ดีๆ relax ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณนี้นะสำหรับ Orange Arcade นะคะ โอเค ดีอยู่นะ ดีอยู่นะ เออ ไม่แย่ ไม่ร้าย ไม่ร้าย ไปได้ต่อบอกเลยนะคะ โอเค อ่ะ เก็บไพ่ไว้ไหนงง งงแล้ว โอเคค่ะ มากันที่ Black Tourmaline Black Tourmaline ใครคือคนที่ใช่ เอ้า แล้วลืมบอกลืมบอกว่ากองแรก Orange Arcade เมื่อกี้นี้ <laughs> ยังทันไหมไปกันหรือยัง อ่า ก็ถือว่าคนคนนั้นของคุณนะคะ Orange Arcade นะ ก็ยังถือว่าเป็นคนที่ใช่อยู่นะจ๊ะ มีโอกาสที่จะพัฒนากันไปได้อีกในระยะยาว แล้วก็มันมีสัญญาณคู่แท้คู่บุญร่วมกันอยู่ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามีไพ่เอ่อ The Hierophant อยู่เนาะ ยังไงก็ทำตามคำแนะนำนะจ๊ะ อย่างที่เตยบอกไปเนาะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้น อ่ะ มา Black Tourmaline จ้า ใครคือคนที่ใช่สำหรับ Black Tourmaline Four of Wands หมั่นไส้มากไพ่ เปิดมาก็อย่างนี้เลยนะคะ ฟ้า อ้าว Ace of Wands นะคะ The Hierophant อีกแล้ว The Hierophant Four of Swords นะคะ Seven of Cups ค่ะ The Magician ไพ่ดีเนาะ Two of Swords นะคะ Why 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 Ace of Cups โอเค Page of Wands ค่ะ ปิดด้วย Death โอเค โอเค Death มาก็อย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไพ่ใบอื่นมันโอเคอยู่ นะ โอเค อดีตที่ผ่านมานะจ๊ะ สิ่งที่คุณเจอมานะคะ ไม่ว่าจะกับ เขาคนนี้ในปัจจุบันหรือใครก็ตามที่คุณเคยเจอมานะคะ ดูแล้วคุณจะเคยความสัมเออเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เขาให้ความสำคัญกับคุณไม่ได้ เขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ นะคะ มีตัวเลือกเยอะ ช้อยเยอะ คุยเยอะ นะคะ แล้วพอคุณแบบ ยื่นคำขาดไป เลือกไม่ได้อีก อะไรแบบนี้นะคะ เออ เอาสิ เอาสิ ตัวเลือกเยอะแล้วก็เลือกไม่ได้ เอาสิ เอาสิ อืม อิน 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 ปัจจุบัน ปัจจุบันคุณน่ะ ต้องการความมั่นคงแล้วนะ อืม ไปโฟกัสงานนะ ไปตั้งหน้าตั้ง ทุย ตั้งหน้าตั้งตา ทำมากิน ทำงานนะคะ เพื่อสร้างฐานะ เผื่อวันใดวันหนึ่งได้เจอใครสักคนหนึ่ง ก็จะได้มีความมั่นคง แล้วก็สามารถไปใน step ต่อๆไปได้ อะไรแบบนี้นะคะ คือเคยเป็นนักรบล่ะนะ แต่ตอนนี้ไม่รบแล้ว พอเลิกนะคะ อยู่คนเดียวได้ เป็นถ้วยเดียวได้ Ace of Cups นะคะ เพราะฉันมีพลังงานดีๆ แบบฉันรักตัวเองนะคะ ฉันไม่จำเป็นต้องออกไปสู้รบ หรือว่าฉันไม่ใช่ก้อยรัชวิน ที่จะต้องไปวิ่งตามใคร อะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆ ถ้าเป็นก้อยรัชวินเราวิ่งได้พี่ตูนก็โอเคนะคะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่พลังงาน อันนี้เป็นพลังงานของคุณ ไม่ใช่พลังงานของก้อยนะคะ เออ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณปล่อยวางแล้ว ในเรื่องของการสู้รบหรืออะไรก็ตามความรงความรักแบบไร้สาระ ตอนนี้ฉันทำงานอย่างเดียว เออ เป็นแบบ เป็นพลังงานที่ดีนะ เอาจริงๆ เป็นพลังงานที่ดีมากๆด้วยนะคะ อนาคตนะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือก Black Tourmaline ดูแล้ว ดีมากๆนะคะ มีอยากอ่านเลยเอาขนลุก เออ เออ คุณน่ะ จะได้เจอละ คู่บุญของคุณ คู่บุญคู่สร้างคู่สมของคุณนั่นแหละนะ เป็นคนที่แบบตัวท็อปด้วยในสังคม เป็นคนที่แบบหน้าตาดี ทำงานเก่ง มีเสน่ห์นะคะ อ่าเป็นคนที่สามารถเสกนกให้เป็นไม้เสกไม้ให้เป็นนกได้อะไรแบบเนี้ยเออเพราะคุณก็เอออไปตามเขาแหละเขาหล่อเขาเก่งเห็นปะเออเป็นหนุ่มผมยาวด้วยนะหล่อหล่อหล่ออย่างเงี้ยเออ คือเขาเนี่ยจะเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้รู้จักกับความรักอีกครั้งนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่บนพื้นฐานของความดีงามศีลธรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกได้ว่าอุ๊ยคุณเจอคนเนี้ยคุณพูดคุยกับเขาแล้วคุณอบอุ่น เขาเหมือนเป็นคุณพ่อของคุณเหมือนเป็นพี่เป็นน้องของคุณเขาสามารถที่จะช่วยแนะนำอะไรดีๆต่างๆได้ในชีวิตคุณแบบคุณสนใจเรื่องการแบบอสังหาหรอเขาก็จะแบบเฮ้ยแนะนำคุณได้คุณสนใจเรื่อง ทองคำหรอเขาก็มีความรู้อะไรแบบเนี้ยเขาพาคุณไปในที่ที่ดีๆดีงามที่มันเหมาะสมกับคุณได้เออว่างั้นนะคะคนคนนี้นะคะจะเข้ามา support คุณในเรื่องของการงานด้วยไม่ได้ว่ามาแล้วมี concept มาพูดมาจาอย่างเดียวมาพร่ำสอนอย่างเดียวแต่ว่า ช่วยคุณด้วย support คุณด้วยมีการกระทำด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเอ่อจะมาพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรนะคะคนคนนี้นะคะจะมีการลงมือ เอ่อการกระทำให้คุณเห็นเขาจะมี action ให้คุณเห็นนะคะคุณจะรู้สึกได้เลยว่า dead ไม่ใช่ว่าตายแต่คือเหมือนตายไปแล้วแล้วเกิดใหม่ เฮีย คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณได้สัมผัสชีวิตแบบ หนอนผีเสื้อที่ออกมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเป็นดักแด้ เออออกมาจากจากที่เคยเป็นหนอนน้อยเนี่ยก็เป็นผีเสื้อคุณคิดดูคิดดูนะ อะไรอย่างนั้นเลยนะบอกเลยว่าไม่เกินสามเดือนนะหลังจากวันที่คุณเข้ามาดูนะจ๊ะ ดีงามนะหล่อด้วยนะตาดีนะจ๊ะอืมเป็นคนดีด้วยอะไรด้วยเนาะและไม่ได้มาแค่หน้าตาดีหรือแบบ รวยนะแบบคำพูดดีคอนเซปต์ดีอย่างเดียวมีการกระทำให้คุณดูด้วยนะจ๊ะ Black Tourmaline ดีมากเลิศมาก อ่ะมาดูกันว่า Moonology จะ ให้คำแนะนำชี้แนะกับคุณได้บ้างว่าอย่างไร Luck is on your side New Moons in Sagittarius นะคะคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม ว่าธนูเนี้ย มันเล็งไปที่ไอ้ยะนี่คืออะไรหัวใจของคุณหรือเปล่านะคะบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้ เข้ามาในชีวิตคุณจะสัมผัสได้เลยว่าเนี่ยคือความโชคดีของคุณแล้วนะคะสิ่งที่คุณตามหาสิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่ามันจะเคยเจ็บช้ำ ระกำลำบากขี้หมาแห้งอะไรกันมาก็ตามนะคะบอกเลยว่า เมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ คุณจะสัมผัสได้เลยว่า เนี่ยคือความโชคดีเว้ย เนี่ยคือคนที่ใช่ เนี่ยคือคนที่คุณรอคอย เนี่ย you deserve สิ่งนี้แหละ สิ่งที่ฉันตั้งหน้าตั้งตาแล้วฉันก็ทนุถนอมความรักหัวใจของฉันมาเนี่ย ไม่ว่ามันจะเคยบอบช้ำสักแค่ไหน ฉันรักษาดูแลตัวเองมาขนาดไหนเนี่ย อ่า สิ่งเนี้ยมันคือการคุ้มค่าและที่ที่คุณได้แบบ รอคอยมาโดยตลอด อ่ะ ยื่นทิชชู่มาร้องไห้ <laughs> นะ อ่านไปก็ลองแบบข้างในก็มีความแบบว่าตื้นตันอะตื้นตันแทนอะไรอย่างงี้เนาะ เออ บอกเลยนะคะว่าความโชคดีเนี่ย อยู่ข้างคุณแล้วนะจ๊ะสำหรับ Black Tourmaline เนาะไม่พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าหมั่นไส้นะคะ โอเค ไปต่อจ้ะ ไม่พูดจริงๆอะบอกว่าไม่พูดก็คือไม่พูดใช่ไหม <laughs> เพราะว่าจะไปพูดอะไรล่ะคุณ Luck is on your side ขนาดนี้นะจ๊ะ ไปต่อกันที่กองที่สามเลยดีกว่านะคะ Sodalite มาจ้า ใบแรก Page of Swords โอ้ Four of Cups Queen of Cups Three of Wands Two of Cups Ace of Swords อ้าว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราไปเลือกใบสุดท้ายให้กองนี้ใหม่เนาะ The Sun อืม โอ้ Nine of Swords นะคะ The Star ขอหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบ สำหรับนี้นะ ขอหนึ่งใบ เป็นใบจบ ให้กับ คนที่เลือก Sodalite กองที่สามค่ะ Seven of Pentacles โอเคค่ะ สิ่งที่คุณเจอมานะจ๊ะ คุณเคยมีความรัก ที่คุณคิดว่ามันใช่ คุณเคยมีความคาดหวังกับมันว่ามันจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณ คุณเคยคาดหวังว่าคุณจะมีครอบครัว มีลูกมีเต้ากับคนคนนี้ คุณเคยคิดว่าคุณจะมีวันเวลาดีๆ กับเขากับคนคนนี้ที่มันเคยที่เขาเคยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อืม ปัจจุบันนี้ค่ะ Page of Swords เหมือนคุณไปได้ยินอะไรมา นะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกเซ็งไปเลยนะคะ ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเท่าไหร่ ไปโฟกัสเรื่องงานมากเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือ อืม เขาอาจจะไปมองหาตัวเลือกใหม่ๆ มีใครใหม่ๆนะคะ อาจจะมีแล้ว จริงจังด้วย ไม่ได้ว่าแอบคุยอย่างเดียวเป็นไพ่ไม้เท้าด้วยเนาะ โอ้ ทีเนี้ยมันเลยทำให้คุณน่ะรู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้านะคะ เก้าดาบด้วยมีความแบบ ฝันร้ายอะตอนกลางคืนเนาะ มีความคิดเยอะคิดมาก ทำไมจากวันเวลาที่มันเคยดีๆอะ อยู่ดีๆมันกลายเป็น อะไรก็ไม่รู้ที่มันดูตึงเครียด อะไรที่มัน เบื่อเซ็งไปเลยนะคะ คุณรู้สึกยึดติดกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมากนะคะ หวังว่ามันจะดีขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณเผชิญอยู่มันกลายเป็นอะไรที่มันแบบ แย่ๆอะ แย่ๆในใจนะคะ อืม แต่ดูแล้วนะ มันอาจจะไม่ได้ดราม่าอะไรขนาดนั้นก็ได้นะคะคุณ อืม นะ จริงๆแล้วพื้นฐานของคุณทั้งคู่อะมันดูลักษณะมันมีความเป็นคู่กันอยู่นะ สองถ้วยมาประกบกับเดอะซันในอดีตนะคะ แต่แค่ปัจจุบันเนี้ยมันแค่คลุมเครือคลุมเครือบางทีมันอาจจะมีคำพูดของคนอื่นเข้ามาเข้าหูคุณแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะคิดมากเองก็ได้ จินตนาการเก่ง เออ อาจจะมีใครมาบอกคุณว่า สามีหรือแฟนคุณเนี่ย ที่ไปทำงานอยู่ที่อื่นต่างจังหวัดหรืออะไปกิ๊กกักกับใครที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยนะกับความคิดความรู้สึกอะไรของคุณที่คุณแบบนอยอยู่ เออ อะ แล้วมาดูอนาคตอาจจะตกลงกับเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณไหม Ace of Swords Queen of Cups เห็นไหมคุณน่ะคิดเยอะเนี่ย The Star เนี่ย หม่นหมองในใจคำพูดใครมาหวั่นเข้าหูนี่คือหวั่นไหวไปซะหมดนะคะ คุณเนี่ย เร็วๆเนี้ยนะคะ น่าจะได้พูดคุยแก้ปัญหาได้เคลียร์กับเรื่องนี้แหละที่มีอยู่ในใจนะคะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะพูดอย่างไรนะคะ มีสติมากพอไหมกับการที่จะไม่ใช้อารมณ์ เข้ามาเคลียร์ในเรื่องนี้นะคะ คุณเนี่ย มองว่าความรู้สึก เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อได้ แล้วก็พยายามที่จะทุ่มเท รดน้ำพรวนดินให้กับมันนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกผูกพันกับมันมาเนิ่นนานแล้ว คุณรู้สึกว่า ไม่สิ่งเนี้ยคือ คือคู่ฉัน เนี่ยต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับค่ะ เอ่อ กับสำหรับฉัน ถ้าคุณเข้ามาเล่น Pick a Deck ก็ เอ่อ อันนี้นะ ก็บอกได้เลยว่า คุณแค่อยากจะเหมือนเข้ามาย้ำเตือนตัวเองเฉยๆว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับฉันแค่นั้นเอง อะไรแบบนี้นะคะ อืม คุณมีความค่อนลึกๆอ่ะ คุณมีความเชื่อ ว่า ว่าเขาคือคนที่ใช่ คุณถึงได้ทุ่มเทขนาดนี้นะคะ ทุ่มเทมากด้วยนะคะ เพียงแต่ จิตใจหวั่นไหวเหลือเกินนะคะ อืม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันก็มีกันบ้าง มันก็มีกันบ้างเนาะ เออ มันช่วง พระศุกร์เศร้า พระเสาร์ เออ พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรกเนาะ มันก็มีกันบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู Moonology จะว่าอย่างไร Adjustments are required นะคะ Third quarter moon นะคะ อ่า สิ่งที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนว่า อ่า ช่วงเวลาดีๆเนี่ย มันกำลัง มันเคยเกิดขึ้น แล้วจริงๆอ่ะ มันก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าคุณนะต้องได้รู้ เรียนรู้อ่ะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะไม่เอา ความเนกาทีฟ ความคิดลบ ที่มันแบบเป็นด้านมืดเห็นไหม เข้ามารวมกับสิ่งสวยงามที่คุณมีอยู่ ที่คุณเหลืออยู่เนี่ย ตรงแสงสว่างตรงนี้ อย่าเอาตรงมืดๆเนี่ยเข้ามาปนกัน นะ อย่าเนกาทีฟมากเกินไป เอาพลังงานดีๆเนี่ยไปใช้เพื่อที่จะทำให้ความคิดของคุณเนี่ย มันรู้จักที่จะ adjustment อ่า ปรับปรุง ปรับ เขาเรียกปรับตัวนะคะ การปรับตัวกับสถานการณ์รอบ รอบๆเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ คือไม่ว่าความสัมพันธ์นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปรูปในรูปแบบไหนก็ตาม มันเป็น มันเป็น มันเป็นสังขารของทุกอย่างอยู่แล้วอะค่ะ ที่มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเคยสวยงาม มันเคยสุขสมอะไรขนาดไหนก็ตาม ระยะเวลามันเปลี่ยนไปอะค่ะ มันต้องมีอะไรที่ เอิ่ม เปลี่ยนไปบ้างนะคะ คุณสามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ได้นะคะ ก็ต่อเมื่อคุณปรับตัว ไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแล้วมันจะดีเหมือนเดิม เพราะว่าทุกคนเติบโตไปในทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมานะคะ วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณเติบโตกับมันในทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมง ทุกเวลา ทุกนาที ทุกวินาทีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ปรับตัวได้เท่านั้นที่จะอยู่รอดว่างั้นนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ แล้วพอมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป คุณก็ไปยึดติดว่า เฮ้ย มันไม่เหมือนเดิม มันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วสิ มันจะแบบ อย่าโวยวาย อย่าโวยวายนะ ปรับตัวเท่านั้น มีแพลน B มีแพลน C ไว้ในชีวิตบ้างนะคะ มันไม่ได้เตยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ใช่คู่คุณ เพราะว่าจริงๆแล้วอะไพ่มันออกมาบอกอยู่แล้ว Two of Cups กับ The Sun เนี่ยมันออกมาบอกอยู่แล้วว่าคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่กันนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปต่อได้ในระยะยาวด้วยนะคะ เพียงแต่ว่า พอมันมีอะไรเข้ามาจุกจิกกวนใจคุณสักนิดนึงเนี่ย คุณกลับมองว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ เฮ้ย มันไม่ได้ นะคะ ไม่ใช่สินะคะ ความคิดอะ มันต้อง มันต้อง เรียกว่าอะไร positive แล้วก็ รู้จักที่จะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าปลงนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ปลงกับมันนั่นเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่มันไม่ได้แย่ มันไม่ใช่ว่า เขาไปมีคนอื่นแล้วทิ้งคุณ เขาแบบแอบไปคบกับใคร เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเขามาโกหกคุณเหรือ ไม่ใช่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือที่มันแย่มันเป็นเพราะความรู้สึกความคิดเยอะคิดมากของคุณเองทั้งนั้นนะจ๊ะ สำหรับกองโซดาไลท์นะคะ ไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าความคิดเราหรอกเอาจริงๆนะจ๊ะ โอเคนะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกกองเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะจ๊ะ เล่นกันสนุกขำๆนะจ๊ะ ไม่ต้องเอาไปคิดไปซีเรียสเนอะ เออ อะไรดีก็เอาไปใช้ อะไรไม่ดีก็กองกองไว้ตรงนี้นะคะ แต่อย่ามาคอมเมนต์อะไรในแง่ลบนะขอร้องนะคะ อืม ชีวิตเตยก็ไม่ได้แบบว่าจะแบบสวยงามอะไรที่จะมารองรับคอมเมนต์อะไรไม่ดีไม่ดีเนอะ โอ้ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สละเวลานะคะ เข้ามาเล่น Pick a Deck กันในวันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ให้เตยด้วยนะคะ มีอะไรดีๆนะคะ อยากจะติชมกันด้วยความสุภาพนะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ ใน อี พี ถัดไปนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย